เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Mobile Legends ทุกท่านเลยครับวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ตัวใหม่ครับที่ชื่อว่า Marcel ครับผมตำแหน่ง support ครับเดี๋ยวนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมนะฮะกดไลค์กดแชร์ก่อนเดี๋ยวเราไปดู skill ฮีโร่ตัวนี้กันครับเราเริ่มจาก skill ติดตัวของฮีโร่ Marcel กันก่อนครับทุกครั้งที่ Marcel เดินเข้าหาศัตรูครับจะทำให้พวกเขานะครับผมได้รับ damage แล้วก็จะถูกแช่แข็งเป็นเวลา 0.1 วินาทีครับและพร้อมที่จะมอบโล่ให้กับตัวเองและเพื่อนในทีมที่อยู่บริเวณใกล้เคียงอีกด้วยครับถือว่าดีมากๆมาต่อกับการใช้ skill หนึ่งของ Marcel กันหน่อยครับสำหรับ skill ที่ 1 ของ Marcel นะครับเมื่อเราเปิดใช้งานนะครับผมกล้องถ่ายภาพนะครับผม Marcel จะลั่นชัตเตอร์ทันทีครับแล้วเมื่อครบเวลาที่กำหนดนะครับจะทำการระเบิดนะครับแล้วก็ตรึงศัตรูไว้นะครับศัตรูจะไม่สามารถที่จะขยับไปไหนได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็จะทำ damage ใส่ศัตรูด้วยนะถือว่าดีมากๆครับ skill ที่ 2 ของ Marcel นะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับผมเปิดใช้ skill นี้นะครับจะเป็นการเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้กับตัวเอง 27.5% ครับเป็นเวลา 3 วินาทีครับแต่ถ้าหากนะครับผมเราวิ่งเข้าหาศัตรูนะครับผมความเร็วเคลื่อนที่ของ Marcel นะครับผมจะเพิ่มขึ้นเป็น 85% กันเลยทีเดียวครับโดยที่เรานะครับผมจะสามารถที่จะกดใช้ skill 2 ได้อีกครั้งนะครับแล้วก็กด skill 1 เพื่อทิ้ง skill 1 ไว้ด้านหลังได้ด้วยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถที่จะกด skill 1 และ skill 2 ได้พร้อมกันครับ skill ultimate ของฮีโร่ Marcel นะครับเมื่อเราเปิดใช้งาน skill นี้ครับจะเป็นการล็อกพื้นที่ไว้ครับและเมื่อครบเวลาที่กำหนดครับคนที่อยู่ในวงกลมของ ulti ของเรานะครับผมจะถูกแช่แข็งทั้งหมดครับรวมถึงทีมตัวเองด้วยนะครับผมหากอยู่ในวงกลม ultimate ของเราจะมีแค่เราตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมที่จะสามารถวิ่งในพื้นที่ตรงจุดนั้นได้ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่ง skill ที่แม่งโคตรจะแบบดีเลยนะครับผมเอาไว้หยุดเวลาชาวบ้านเขาข้อดีของ ulti Marcel นะครับผมสามารถที่จะหยุดให้ป้อมยิงเราได้ครับหยุดเวลามันครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้หลอดนะครับผมหยุดเวลาได้เช่นกันครับถือว่าโคตรดีมากๆนะครับและเต่านี่ก็ไม่เหลือครับผมหยุดเวลาได้เช่นกันครับโอ้โหแม่งเลยโคตรโกงจัดอ่ะใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกขอแนะนำร้าน termcodegame บริการเติมเกมมือถือออนไลน์เปิดให้บริการแล้วกว่า 3 ปีสะดวกปลอดภัยการันตีจาก Wolf eSports ทางร้านยังรับเติมเกม Mobile Legends ด้วยนะครับโปรโมชั่นใหม่ Mobile Legends เพชรมากขึ้นจ่ายถูกลงสูงสุดคือ 30% ใช้เพียงแค่ UID และเลขเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน จากนี้ทางร้านยังมีบริการเติมเกม Free Fire ROV Valorant และเกมอื่นๆอีกมากมายบริการฉับไวใส่ใจลูกค้า add ไลน์หา termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโออย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับเรามาดูกันครับผมว่า Marcel ฮีโร่ตัวหยุดเวลาตัวนี้นะครับผมจะโหดจำหนับขนาดไหนนะครับ skill หนึ่งนะครับผมก็เป็นการที่เวลามันจะมี delay นะครับประมาณ 0.8 หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่พอมันระเบิดปุ๊บนะครับผมมันจะทำให้ศัตรูหยุดเวลานะครับผมถ้าเรียกง่ายๆก็คือแช่แข็งศัตรูนั่นแหละนะครับหรือตรึงศัตรูไว้ครับนี่ครับ skill 2วิ่งเร็วครับนี่ครับพอเจอศัตรูแล้วจะวิ่งเร็วขึ้นเป็นถึง 85% เลยนะครับเพื่อนๆดูดิถือว่าเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่ขี้โกงนะครับสำหรับตำแหน่ง support นะฮะหรือตำแหน่งโรมมิ่งนะครับเพื่อนๆเอามาวิ่งโรมมิ่งได้แล้วอีกอย่างหนึ่งของ Marcel นะครับก็คือเกราะนะฮะเกราะคุ้มกันของแม่งเนี่ยโคตรถึกนะเพื่อนๆถึกมากเดี๋ยวผมบอกเลยว่าถึกจัดเลยครับดูครับ ตุ้มระเบิดแต่ว่าเนี่ยมันก็สร้าง damage ได้นะครับแต่มันสร้างไม่ได้แบบมหาโหมโหฬารอะไรขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆแต่มันก็ มันเป็นตัวแบบซีซีป่วนๆได้ดีเลยแหละนะครับเพื่อนๆดูดิเนี่ยถึกนะครับผมเนี่ยมันจะมีเกาะนะครับแม่งมาบานเลยชิบหายแล้วกูไปแล้วกู
Please hold that pose.
skill 2ไปแล้วโอ้โหดูครับ เนี่ยพอเราเปิด skill 2เนี่ยนะครับผมก็จะมีเกาะคุ้มกันเรานะครับในช่วงต้นเกมเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เกาะหนาเท่าไหร่นะเดี๋ยวเพื่อนๆรอดูในช่วงกลางเกมผ่านไปประมาณ12นาทีแล้วอ่ะโคตรอึดโคตรถึกเลยนะครับผมเป็น support ที่แม่งโคตรถึกอ่ะ ถึกแล้วแบบ รู้เฟืองอ่ะผมบอกให้นะ ดูครับฝั่งตรงข้ามก็มี Marcel เหมือนกันนะครับเนี่ย skill 2สามารถskill 2กับ skill 1สามารถกดพร้อมกันได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรากด skill 2แบบสไลด์เนี่ย skill 1นะครับผมเรากดไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นการ mark นะครับผม skill 1ไว้แบบเนี้ยเห็นไหมเนี่ยแล้วมันก็จะระเบิดนะครับเพื่อนๆแต่มันก็มี delay ในการระเบิดนะ ไม่ใช่แบบเรากด skill 2แล้วมันจะระเบิดเลยนะแต่ผมตุยแล้วแบบนี้ตุยไว้เนี่ยมาดิเพื่อนมาดิโอ้ชิบหายแล้วกูไม่น่ากระโดดเข้าหาแม่งเลย <laughs> กระโดดผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวรอดูรอดูรอดูนะครับเพราะว่าก่อนที่ผมจะมาทำคลิปเนี่ยผมไปลอง test มา1เกมแล้ว
Never finished.
บอกได้คำเดียวเลยนะครับผมว่าสุโคนะครับเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่ขี้โกงเลยถ้ายิ่ง late game ยิ่งโกงเลยฮีโร่ตัวนี้นะ เป็น support ตัวแรกนะที่ยิ่ง late ยิ่งโหดนะ
People long
ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะครับผมแต่ผมคิดว่าในอนาคตอาจจะมีการปรับสมดุลนะเพราะว่าถ้ามาสภาพแบบนี้เข้าเซิร์ฟเวอร์หลักผมบอกเลยว่าถูกแบน คือแบบยังไงก็ถูกแบนแน่นอน 100% นะครับเพราะว่ามันจะโกงเกินไปครับเนี่ย skill 1ไว้เนี่ยดูครับระเบิดตุ้มตุ้มเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมแล้วทีมผมไปไหนหมดครับเนี่ยโอ้โหทีมกูวิ่งหายหมดเลย <laughs> อยู่กันทั้ง 3-4 ตัวที่มึงวิ่งหายกันไปหมดเลยนะ ผมก็ไม่รู้จะชนยังไงนะครับเดี๋ยวต้องรอสักเลเวล4เดี๋ยวรู้เฟืองเลยนะ เลเวล4แล้วครับนี่ครับเดี๋ยวเรา ulti ครับตุ้มแม่งเอ้ยโดนคือผมบอกนะว่า ulti ของ Marcel เนี่ยแม่งดีตรงไหนรู้ป่ะคือมันหยุดได้ทุก skill เนี่ยเว้ยสมมุติว่าทีมฝั่งตรงข้ามอย่างเช่นนาน่า ulti มาเนี่ยถ้าเราเปิด skill ulti อะ skill ulti ของนาน่าค้างนะก็คือหยุดเวลาไว้นะเพื่อนๆอันนี้คือความโกงเลยครับ ไม่ว่าคุณจะยิงอะไรมาก็ตามหรือคุณจะ skill เหี้ยอะไรมาก็ตามอ่ะนะพูดแบบหยาบๆนะครับต้องขออภัยด้วยคือบอกเลยว่ามันหยุดเวลาได้หมดทุก
Don't be rude, These are our
skill นะครับอย่างเช่นเฮลเคิร์สเนี่ยกำลังจะกระโดดมาหาเราใช่ไหมแล้วถ้ามันกระโดดเข้ามาใน skill ulti ของเราอ่ะ
Should preserve
มันจะค้างตรงนั้นทันทีนะครับไม่ว่าจะเป็น
beauty.
skill หรืออะไรก็ตามนะครับมันจะค้างหมดเลยนะ
Sacrifice.
คือมันโหดมากครับเนี่ยแบบเนี้ย ulti มาปุ๊บใช่ป่ะถ้ามันอยู่ใน skill ulti ของเราอ่ะ ulti ของนาน่าจะค้างเลยนะครับ แม่งหยุดเวลาทุกอย่างนะครับคือบอกเลยว่าหยุดเวลาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น skill เป็นนู่นเป็นนี่นะครับผมหยุดหมดครับเนี่ยเห็นไหมหยุดกระทั่งทีมของตัวเองด้วยนะครับดูเลย <laughs> ฝั่งตรงข้ามก็มี Marcel เหมือนกันนะครับเขาก็ ulti มามันก็หยุดเวลา ฝั่งตรงข้ามด้วยทั้งที่ฝั่งตรงข้ามควรที่จะ kill เราได้นะแต่กลับกลายต้องหยุดชะงักนะฮะ <laughs> จะรั่วแล้วครับผมฮีโร่บ้าบอคอแตกอะไรครับเนี่ย มันโหดเกินไปครับนะ โหดมากฮีโร่ตัวนี้ต้องยอมรับเลยว่าโหดมากเป็น support ที่ถ้าไม่แบนเนี่ยเล่นยากมากครับในเซิร์ฟเวอร์หลักนะถ้าเกิดมันเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์หลักนะครับ เพราะว่ามันถึกไง
Don't be rude.
ไม่ว่าจะเป็น passive ของมัน1 2 3นี่คือฟรีๆหมดเลยอะถ้าพูดกันแบบตรงๆก็คือแม่งโกงจัดอะเพื่อนๆแต่ผมชอบจังหวะที่มันเปิด skill 2นะพอมันเจอศัตรูเนี่ยมันจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ ดูเดี๋ยวมาถึกเนี่ยถึกจัดดูเดี๋ยวนี่ครับ ulti ปุ้มหายหมดเห็นไหมแช่แข็งหมดแล้วเราก็หนีได้นะครับโอ้ชิบหายเลยกูตุยแล้วแบบนี้โอ้โหมึงมองเห็นกูได้ไงวะน่าจะเป็นไอเต่าตัวนี้นะ
Moment.
มาเดี๋ยวเพื่อนบวกต่อพร้อมบวกไปไหนละเพื่อนเอาติดกำแพงซอยกำแพงก่อนแล้วทีมผมมันไปไหนกันหมดวะเนี่ย ได้เป็นเข็มขัดสายฟ้าแล้วนะครับผมบวกเลยเพื่อนเดี๋ยวรอ skill ulti นะโอ้บุ๊บแข็งหมดครับเนี่ยแข็งหมดแล้วก็ skill ไปครับแล้วก็แช่อีกทีแช่โอ้โหแม่งเอ้ยดูดิทีมเรามันไม่มี damage อะ คือเราสามารถใช้ skill ulti ได้เลยนะสมมุติว่ามันเป็นคือมันเรียกว่า damage สะสมนะอย่างเช่นถ้าเกิดศัตรูนะครับผมถูกนะฮะถูกเราแช่แข็งนะแล้วถ้าทีมเรามันยัด skill ulti ไปอ่ะมันคือมันจะเป็นแบบสไตล์แบบอันคือ damage มันจะย้อนหลังอ่ะสมมุติว่าผม ulti ปุ๊บใช่ไหมแล้วทีมเรามัน
Late introduction.
ตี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 อย่างเงี้ยใช่ไหม
Marcel.
ศัตรูอ่ะเลือดมันจะยังไม่ลดหรอกเพื่อนๆแต่พอมันหายจาก skill ulti แล้วอ่ะเลือดมันจะลดเว้ยไอ้นี่ก็คือความโกงอีกแบบหนึ่งเลยนะเพื่อนๆ <laughs> เขาเรียกว่าความรู้สึกมันช้า แล้วทีมผมมันไปไหนก็มาดูเดี๋ยวนี่คือกูชนแบบชิบหายปลายป่วงเลยแต่ทีมผมก็ไม่มีตัวไหนที่ไม่จะเข้ามาสักตัวนะครับผมสุดยอดว่ะ คือมันเล่นยากตรงนี้แหละทีมเราแม่งไม่เข้าบวกนะครับนี่ครับ ulti สี่ตัวนี่แข็งหมดครับดูครับเนี่ยนี่ครับ skill ไป skill ไปเนี่ยมาเด้มาเด้มาเด้ ได้อยู่นะเพื่อนแล้วเพื่อนโอ้โหชิบหายแล้วทีมผมตายห่าหมดเลยวะดูครับแต่โคตรถือครับโดนลุมสี่ตัวแม่งยังแบบ คือแบบเหมือนแบบทีมฝั่งตรงข้ามสกิดขนาดของเรายังไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆดูดิ ดูดิ โอ้โหชิบหายเลยกูโอ้โหเพิงวอด ดีนะที่โดนระยะประชิดนะครับนี่คือถึกมากครับเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วใจเย็นโอ้โหแม่งกดปิดชีพว่ะแต่อย่างน้อยเราก็ได้ kill ตัวหนึ่งนะ มาแล้วเว้ยหนึ่ง kill เรามาแล้ว8มาเพื่อนไปเพื่อนมาเด้แม่งเอ้ยกูโดนแช่คืนบ้าง ulti ยัดตุ้มสวยดูครับติดหมดครับดูครับแต่ทีมเรามันไม่มี damage แต่มาเพื่อน skill มันตะกี้เห็นมาคือ skill มันค้างนะเว้ย <laughs> คือมันโดน skill มันติเราแล้วเพื่อนๆดูผมโดนลุมดิคือแม่งถึกจัดเลยอ่ะ คือ damage แทบไม่มีทีมคือบอกเลยว่าทีมเรา damage แทบไม่มีเลยนะ ค่าบายสวยโอเค คลาสสิกแม่งก็ถือว่าโหดอยู่นะ damage เล็กๆน้อยๆก็จริงอ่ะเพื่อนๆแต่ว่า damage มันก็สุดเหมือนกันอ่ะแช่แช่แช่โอ้โหยังตุยอีกวะ เอามันให้ตาย ดูทรงแล้วไม่น่าตายนะครับ ไปเพื่อนมาเด้มาเด้ Marcel กับ Marcel เจอกันบอกเลยว่าไม่มีใครหยุดเวลากันได้นะครับเพราะว่ามันเป็นฮีโร่ที่ไม่สามารถหยุดเวลากันได้ครับ กูโดนแล้วกูโดนหยุดเวลาแล้วมาเด้มาเด้เพื่อน เดี๋ยวรอ ulti ยัดเลย ดูครับ ulti ปุ๊บแข็งหมดเรียบร้อย damage ไปเพื่อนสวยแข็งหมดครับต่างคนต่างแข็งแล้วบึ้มหายดูเห็นไหม <laughs> เขาเรียกว่าโดน damage ย้อนหลังนะ <laughs> Xbox บอกหวานเจี๊ยบนะฮะ เห็นไหมเพื่อนๆเห็น ulti ของ Xbox ละพอมัน ulti ปุ๊บเห็นไหมมันจะค้างเลยนะครับเพื่อนๆมันคือมันจะทำให้เรามีโอกาสที่จะหนีได้นะครับไอ้นี่คือข้อดีเลยนะครับผม ไม่ว่าคุณจะ skill อะไรใส่มาใน skill ulti ผมอ่ะคุณจะถูกหยุดเวลาหมดเลยนะ
Preserve beauty.
แม่งอย่างเถื่อนในฮีโร่ตัวเนี้ยโกงจัดเลยนะเพื่อนๆ
Requires sacrifice.
คือโกง เอาง่ายๆนะครับผมฮีโร่ตัวนี้นะผมการันตีนะครับผมว่า สายโรมมิ่งนะน่าจะโหดที่สุดแล้วแหละแองเจล่าก็ชิดซ้ายนะฟอร์ลินก็ชิดขวานะฮะดิกกี้นี่ลงล่างเลยนะ แล้วก็ผมแม่งโหดเกิน ไปไหนแล้วเพื่อนโอ้ชิบหายแล้วแม่งมาเหมือนกันว่ะ แม่งหยุดเวลาแล้วแต่มันหยุดเวลาผมไม่ได้นะเพราะว่าอย่าลืมไปกูเล่น Marcel เหมือนกันเพื่อน <laughs> Marcel กับ Marcel มันหยุดมันไม่สามารถหยุดเวลาด้วยกันได้นะครับจะหนีไปไหนล่ะเพื่อนจะหนีไปไหนแช่ไปก่อนแช่ไปก่อนสวยคิวมันสวยดูลาช็อตอีกทีเดียวสวยได้ ulti ให้แล้วเพื่อนนี่ไอ้แช่ครับแช่ไปดิแช่ไปดิเพื่อนหนีเลยเพื่อนยูดลา ยูบอกมึงก็แช่กูด้วยอ่ะเพื่อน <laughs> กูจะหนียังไงล่ะครับ
Please hold that pose.
โอ้อย่างเถื่อนแล้วเพื่อนๆเห็นความถึกของมันไหมคือถึกจัดเลยนะ ถึกจนแบบว่าขี้โกงเลยอ่ะถึกเพราะว่า skill เกราะนี่แหละเพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีเกราะคุ้มกันตัวเองนะครับคือมันถึกมากครับ ดูดิไม่ต้องไปกลัวครับตีตีตีด้วยครับดูครับตีตี ได้ไหมเนี่ยอีกทีเดียวเองว่ะ มาดิเพื่อนมาตามเลยเพื่อนตามเลยสวยเอามาดิไอโรเจอร์เนี่ยห้าวจัดเลยว่ะมึงห้าวเหรอเพื่อนโอ้โหขยันหนีสิขยันหนีซะด้วยนะมึงเนี่ย ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วดูทรงแล้วไม่น่าทันแล้วเอาแล้วจากเกมที่เราโดนลุกตลอดเวลานะครับตอนนี้คือเราเริ่มลุกเขาคืนบ้างครับดูครับ
Lies within this camera.
เนี่ยครับมัน คือมันโหดมากครับเนี่ยดูดิคือลุมผม4ตัวเนี่ย เอาคือมันเอาผมไม่ลงนะถ้าพูดแบบตรงๆนะเพราะว่าเรามีฟรีๆเยอะไงฉลางก็เอาไม่อยู่นะเพื่อนๆไม่รู้ว่าฉลางมันสามารถกดแล้วมันใช้ได้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมคิดว่าไม่น่าใช้ได้นะครับ หรืออาจจะใช้ได้ก็ได้เพราะว่ามันก็ต้องมีตัวแบบ คอยแบบนี่หน่อยนะครับเพื่อนๆเนี่ยแช่แบบเนี้ย ulti ไปค้างคู่ครับดูครับ <laughs> X วงคือ X วง X วง X บ็อกเราก็ค้างหมดนะฮะจังหวะนี้นะ โรเจอร์แม่งสุดจัดว่ะ โอ้ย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 ไปเลยกูไปอยู่แล้วโอ้ทีมเราแม่ง damage มันน้อยอ่ะคือทีมเรามัน damage แทบไม่มีคือทีมเอาทีมผมมียิงด้วยวะ ทำไมผมไม่เห็นนักคือผมไม่เห็นนักยิงทีมผมเลยนะพูดแบบตรงๆนะ โอ้ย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 แม่งเริ่มยิงเจ็บเลยเว้ย ไม่มีเกาะแม่งก็บางอ่ะเพื่อนๆนะคือบอกเลยว่าถ้าไม่มีเกาะก็บางแต่ถ้าจังหวะ fight จังหวะบวกอะไรแบบเนี้ย ได้หมดอ่ะ สไลด์ไปนี่ครับติดเรียบร้อยเออสวย เขาเรียกว่าสไลด์วาง trap skill หนึ่งนะเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวดูนะสไลด์โอ้โหชิบหายแล้ว skill หนึ่งมันระเบิดก่อนไงอีกทีเดียวเองอ่ะได้อยู่นะเพื่อนไม่ต้องกลัวเพื่อนสวยมาดิเพื่อนดูเดี๋ยวถึกจัดครับแช่ไปหนึ่งทีเอาหน่อยเพื่อน Xbox ulti มีไหม เอามันเพื่อน Xbox Xbox ulti ดิเพื่อน ulti มึงมีทำไมมึงไม่กดใช้วะบักหำโอ้โห ulti มีดิแต่ไม่กดใช้ โอ้กูจะบ้ากาละมัง โอ้ assist เราพุ่งกระฉูดมากนะครับผม13เข้าไปแล้วนะครับ สไลด์ตุ้มตุ้มโอ้โหสไลด์ช้าไปหน่อยครับเนี่ยคือเราต้องกะจังหวะ skill หนึ่งด้วยนะครับจังหวะที่เราสไลด์นะครับบางทีเรามันคือมันระเบิดก่อนอ่ะ <laughs> พอเราสไลด์ไปมันก็ไม่ได้วาง trap ไว้นะครับเพื่อนๆตามเลยเพื่อนตามเลยอย่าไปกลัวมันเพื่อนนี่ หยุดชั่วขณะไปก่อนมาดิ ulti ยัดเลยครับนี่ไงมึงนี่ไงนี่ไงแข็งมันเอ้าชิบหายแล้วแม่งไม่แข็งโอ้โหชิบหายแล้วกูตุยแล้ว เชื่อจังหวะแม่งโดดแล้วมันไม่แข็งเว้ยเฮ้ยไอตัวใหม่อ่ะ จังหวะมันขึ้น ulti หรือว่าตะกี้มันหลบ skill ผมได้วะน่าจะหลบ skill ผมได้นะเพราะว่าปกติแล้วมันจะต้องแข็งหมดนะเพื่อนๆมันน่าผมคือมันน่าจะออกอยู่ในนอกวงตอนมันระเบิดพอดีนะครับจังหวะ
Guests.
skill ulti ของเราเนี่ย ไปไหนละเพื่อนไปไหนละเพื่อนมึงรู้โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาดิเพื่อนมาดิ
By inspiration.
ulti แล้วอุ้มแช่แช่แช่คืนไม่เป็นไร ulti ไม่โดนไม่เป็นไร วันหวานนี่ธนูค้างอ่ะ <laughs> วันหวานนี่ธนูค้างอ่ะคิดดูเอาเองแล้วกันเลยเพื่อน <laughs> กำลังแบบ skill หนึ่งเนี่ยธนูค้างเฉยอะ ทำอะไรเพื่อนแช่ไปสวยมันได้แค่แบบหยุดชั่วขณะนะครับเพื่อนๆดูดิความถึกของมันนะ คือโดนแบบ skill แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่ก็ไม่ค่อยเป็นอะไรสักเท่าไหร่นะดูดิ คือมันถึกมากครับเนี่ยพอเราเปิด skill สองเนี่ยแล้วแช่หมดแบบนี้ครับยังไงเพื่อน damage ลงฝ่ายไปสวยเรียบร้อย คือมันไม่โดน damage ย้อนหลังนี่หว่าตอนแรกผมคิดว่ามันจะโดน damage ย้อนหลังนะแต่จริงๆมันไม่นะเพื่อนๆ ไม่ไอสัตว์ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นมันก็โกงสัสๆเลยนะ <laughs> คือถ้ามันโดน damage ย้อนหลังได้คือมันแบบโกงสัสๆเลยนะมันไม่สามารถที่จะทำ damage ย้อนหลังได้ครับเพื่อนๆโอเคโอเค อันนี้เพื่อนๆก็ ผมคิดว่ามันก็โกงอยู่แหละนะครับขนาดว่ามันยังไม่มี damage ย้อนหลังมันยังโกงเลยดูดิ ตุ้มทำอะไรผมได้อะเพื่อนเรียบร้อยเดี๋ยวมึงหายไปเดี๋ยวกูชิบหายแล้วสวยได้อยู่ได้อยู่มาเดี๋ยวเพื่อนดูครับถึกจัดครับเนี่ย damage ฝั่งตรงข้ามนี่แทบจะแบบสะกิดเราเลยนะถ้าเราเปิด skill 2อะ เปิดแล้วมันเพิ่มเกราะเพื่อนๆ ดูเดี๋ยวว่าเนี่ยคือมันเพิ่มเกราะแล้วบวกกับความเร็วนะเพื่อนๆดูเดี๋ยวมาเนี่ยครับ นี่แทงนะครับเพื่อนๆอึดจัดนะบอกให้ครับไม่ต้องหนีไปไหนละเพื่อนมึงนาน่านี่ครับติด passive skill 1สวยเรียบร้อยครับเอาติดต่อครับตีโอ้แม่งกระโดดหนีเซซิเลียน ไม่โดนอีก นี่นะครับและอย่างหนึ่งคือฮีโร่ตัวนี้กิน mana ไม่เยอะนะครับคือผมรู้สึกว่าเวลาเราเล่นเนี่ยเราสามารถใช้ skill ได้ต่อเนื่องมากมากคือมากมากเลยนะครับผมก็คือมันไม่ค่อยแดก mana นะครับ นี่ครับแช่ครับเรียบร้อยครับ เปิด skill 1ไว้นะครับแล้วก็ตามด้วย skill 2นะครับแล้วก็สไลด์ skill 2อีกครั้งนะครับก็จะเป็นการทิ้ง skill 1ไว้ในจุดนั้นนะ นี่แหละคือความโหดครับ ยิ่งเราวิ่ง skill 2เข้าหาศัตรูนะครับนี่ครับก็จะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่กับตัวเอง 85% นะครับแม่งวิ่งแบบสับตีนแตกครับเพื่อนๆแล้วเราคิดสภาพถ้าคุณเอาเป็นจู่โจมเข้ามาอีกเนี่ย <laughs> มึงวิ่งทะลุจออ่ะเพื่อน มึงวิ่งทะลุจอนะครับผมนะถ้าเอาไอ้ วิ่งเข้ามาอีกอันนึงอ่ะแล้วบวกกับ skill 2อ่ะ85โอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยอ่ะ สับตีนแตกอ่ะกูบอกให้นะ มาเด้ให้ลุมด้วยมา ร้อนติดครับอุ้มนี่ครับแช่ไปครับแช่ไปครับจะทำอะไรเพื่อนแช่ไปมาเดี๋ยวเพื่อนตุยนะเพื่อนแม่อุ้ยแม่งเอ้ยแม่งมีโล่อมตะอุ้ยกูโดนลุมกี่ตัวครับเนี่ยมาเดี๋ยวโดนลุมกี่ตัวแล้วไงล่ะเพื่อนมาเดี๋ยวเพื่อนมาเดี๋ยว <laughs> แต่ว่าคือมันโดน skill CC เราเยอะเลยครับผมแช่แข็ง นู่นนี่นั่นหยุดเวลานู่นนี่หูสารพงสารพัดสารเพครับ คือมันเลยทำให้ทีมฝั่งตรงข้ามเขาแบบ เดินเกมยากอ่ะเพื่อนเพื่อนเข้าใจสิว่าดูเนี่ยโคตรถึกเลยเพื่อนๆดูดิโอ้โหนี่คือถ้าไม่โดนดาบฉาบสวรรค์นี่ผมไม่ล่วงนะเอาจริงๆมาเดี๋ยวเพื่อนให้ลุมด้วยครับติอุ้มแข็งหมดครับ มึงวิ่งมาก็แข็งหมดแล้วทีมกูไปไหนหมดครับโอ้ไม่มีใครมารอซ้ำเลยครับ แน่ๆมียืน warp ด้วยมึงคิดว่ามึงจะชนะกูเหรอวะเพื่อนนี่แช่ไปให้หมดแช่ไปให้หมดนะมึง โอ้โหแล้วทีมผม damage คือ damage เราช้าครับคือ damage เรามันออกช้าเรียบร้อยนาน่าไปไหนตีเรียบร้อยโอเคเราได้มันอีกหนึ่ง kill ครับ ผมนี่พร้อมบวกหมดอ่ะเพื่อนๆดูดิมาเด็นี่ครับ mark ไว้เรียบร้อยแช่ไป มาเดี๋ยวเพื่อนรอเดี๋ยวรอติอุ้มแข็งไปเดี๋ยวมึงกระโดดอะ <laughs> กระโดดขาอ่ะ กระโดดขา ปวดจัดเลยว่ะ แล้วเพื่อนๆเห็นเกาะตะกี้ขึ้นไหมคือเกาะเรานะครับผมขึ้นโคตรหนานะ ตะกี้ถ้าเพื่อนๆเห็นเกาะเราขึ้นนะครับเพื่อนๆจะร้องเลยโอ้โหมันขึ้นขนาดนั้นเหรอวะเกาะ เกาะคือเกาะมันขึ้นโกงมากนะครับตอนนี้สกอร์เราอยู่ที่5 kill นะแล้วก็เรา assist อยู่ที่6ครับ ยังไงมันแช่ skill ulti เราไม่ได้อยู่แล้วครับเนี่ยแช่ creep ไปโชว์ครับเนี่ยเป็นไง2-1แล้วไงอ่ะเพื่อน ulti แล้วเด้เก่งจริงมึง ulti กูเลยอันแน่อันแน่ combo ไม่โดนนะแน่ <laughs> มาดิเพื่อน อันแน่ skill ไม่โดนแล้วอันแน่อันแน่ slow นะเพื่อนเอา แช่ไปเอาแล้วทีมไปไหนอ่ะเอามาดิโอ้โหช้าว่ะช้าอีกแล้วทีมเราแม่งช้าจัดเลยนะเพื่อนๆมาดิโอ้ชิบหายแล้วแม่งแม่งของแม่งแน่นอนนะกูว่าแล้ว skill หลังๆก็เริ่ม cooldown เร็วนะเพื่อนๆมาเดมาเดมาเดแช่คืนครับโอ้มาเดแช่คืนเว้ยตาเขาโอ้แช่หมดเลยติดหมดมาเดมาเดเพื่อนมาเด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 โอ้ยทีมกูไปไหนกันหมดวะเนี่ยกูเหลืออยู่ Xbox 2ตัวเนี่ยแล้วมึงโอ้โหจะวิ่งไปเคลียร์ creep กัน3ตัวบอกโอ้ย กูละเชื่อพวกมึงเลยมึงก็ไม่มาช่วยกูก่อนเนี่ยดูดิชุลมุนแม่งเอ้ยกูก็ยื้อได้แค่นี้แหละเพื่อนโอ้โหทีมกูแต่ละตัว มาดิได้หลอดเอาชนะเลยจบเลยผมว่าต้องเอาจบแล้วเห็นทีมเล่นแบบนี้แล้วท้ออ่ะ เนี่ยไม่มาคิวมาเนี่ยโอ้โหแต่ละตัวมึงกลัวอะไรกันครับเนี่ย มึงกลัวอะไรกันครับ มาหน่อยมาหน่อยเนี่ยแช่เนี่ยมาเนี่ยเนี่ย passive อะมันดีครับถ้าเกิดเราวิ่งเข้าชนตัวเนี่ยนะครับผมมัน cooldown ประมาณ 0.8 นะถ้าผมจำไม่ผิดนะเนี่ย passive เนี่ยถ้าวิ่งเข้าชนตัวเนี่ยจะทำให้ ถ้าเราวิ่งผ่านศัตรูนะครับผมจะทำให้ศัตรูอะถูกตึงไว้นะครับผมชั่วคราวนะเพื่อนๆดูดิ เนี่ยมันคือความโหดเลยครับเนี่ยแล้วแช่ไปเนี่ยเรียบร้อยครับเนี่ยหายครับ <laughs> แช่ปุ๊บนี่โดน skill ระเบิดเรานี่หายหมดแต่ผมบอกให้นะ จะหนีเอาสวยเซซิเลียนครับแต่ว่าป้อมเรานี่แหกไปโอ้โหเยอะแล้วนะป้อมบนป้อมกลางแล้วนะตอนนี้แต่ว่าป้อมฝั่งตรงข้ามนี้ยังสะอาดอยู่เลยนะ เราต้องพยายามเอาป้อม3เอาป้อม2ให้ได้ก่อนครับแล้วก็ขึ้นป้อม3ให้ได้จบเลนเดียวได้จบได้นะ มาดิแช่ตุ้มโอ้โหแม่งเอ้ยระเบิดช้าไปหน่อยโอ้โหแล้วเราโดนแม่งระเบิดอีก เข็มขัดไฟฟ้าเนี่ยจำเป็นเลยนะเพื่อนๆผมบอกให้นะเพราะว่าเราตีปกติเนี่ยคือมันก็จะช่วยนะครับช่วยแบบช่วยเราเยอะมากครับเนี่ยหยุดเวลาป้อมไว้แล้วแม่งหยุดทุกตัวเลยชิบหายแล้ว <laughs> หยุดทุกตัวเลย เอาแช่ครับเนี่ยครับตึงไว้ครับโอ้โหเดี๋ยวไม่ได้เดินนะผมกล้าพูดเลยนะว่าไม่ได้เดินนะครับผมน้องๆเชื่อมันโกงจัดเลย support ตัวใหม่เนี่ยโกงมากครับดูครับ เนี่ยครับกดฮิวไปครับและฮิวโคตรแรงอะดอกละ200 265เพื่อนๆ ulti กำลังมาครับเดี๋ยวแช่เลยปุ้มแช่ครับนี่ครับแช่หมดครับแช่หมด <laughs> เขาเรียกว่าแช่รอ creep ครับ <laughs> โคตรโกง โกงมากครับผมนะผมบอกเลยว่าถ้าใครอยากเล่นนะครับผมฮีโร่ตัวใหม่ตัวนี้นะครับผมที่เป็นโรมมิ่งนะฮะก็สามารถเข้าไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ทดลองกันได้นะครับเพื่อนๆตอนนี้เขาเปิดให้เล่นแล้วนะเข้าไปเล่นกันได้นะครับผมเข้าไปลอง test ไปลองอะไรกันได้แต่ผมบอกเลยนะครับผมว่าถ้า support ตัวนี้เข้ามานะครับผมฮีโร่ตัวนี้นะครับอาจจะมีโอกาสนะครับผมที่จะถูกแบนสูงมากๆนะครับเพราะว่า damage มันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับผมแต่เพื่อนๆก็เห็นได้ชัดนะครับว่า skill CC มันเยอะแต่ผมคิดว่าชาล้างกับดิกกี้เนี่ยนะครับผมต้องแบนดิกกี้นะครับผมคิดว่าดิกกี้สามารถชาล้างได้นั่นเองครับ